อ่ะ ทีนี้นะหนึ่งจะขออนุญาตนะคะ เออหนึ่งอยากบางคนนะอยากไปหนึ่งก็เลยแบบเอออยากแบบอยากไปกันแบบหลายๆคนรวมกันไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปกราบขอพรปู่ด้วยกันลูกค้าไม่มีรหัสไม่มีระบบดูดเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเอาระบบดูดมาใช้นะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเอาระบบดูดมาใช้เนาะเพราะหลายๆคนอยากให้ใช้ระบบดูดนะคะแบบมันจะได้ไม่ ซี เอฟ ยากอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวหนึ่งจะลองเรียนรู้ระบบนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาระบบดูดมาใช้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เหรียญปู่รุ่นมหารุ่นรวยรุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยรุ่นนี้ทำพิธีปลุกเสกเก้าสิบเก้าวันเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าคืนเนาะใครที่ยังไม่เคยเฮงไม่เคยปังไม่เคยถูกหวยเลยอยากปลดหนี้ปลดสินอยากมีเงินอยากมีโชคลาภนะคะอยากได้อยากสำเร็จแบบ แบบว่าแบบสมดังปรารถนาหนึ่งบอกเลยว่าขอพรที่ไหนไม่เฮงขอพรที่ไหนไม่ปังอยากให้มาขอพรกับปู่หนึ่งนะคะปู่อนันตนาคราชที่หนึ่งสร้างนะคะหนึ่งบอกเลยว่าปู่เมตตาประทานโชคลาภประทานพรให้ใครได้กราบปู่ใครได้บูชาปู่ไปแล้วสำเร็จสมหวังดังปรารถนาทุกคนแน่นอนนะคะใครอยากบูชาเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะส่วนเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะจะเน้นในด้านของการเงินและค้าขายลูกค้าขารุ่นนี้ใครที่บูชาไปแล้วนะคะไม่ได้แค่บูชาเหรียญปู่อย่างเดียวลูกค้าจะได้ร่วมบุญในการสร้างองค์ปู่ด้วยลูกค้าจะได้ร่วมบุญในการสร้างองค์ปู่ด้วยสองลูกค้าได้เข้ากลุ่มแนวทางด้วยลูกค้าเข้าได้กลุ่มแนวทางก่อนใครลูกค้าได้แนวทางก่อนคนที่อยู่นอกกลุ่มคนนอกกลุ่มบางคนนะคะงวดที่แล้วนะคะเลขธูปปู่มีทั้งหมด เจ็ดแปด อันซึ่งหนึ่งจุดแค่อันเดียวนะคะแต่ว่ามีคนเอาไปลง เจ็ดแปด อันเพราะฉะนั้นอ่ะหนึ่งบอกเลยว่าคนที่อยู่ในกลุ่มรอเลขในกลุ่มได้ของแท้แน่นอนนะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ธูปหนึ่งชุดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีธูปหนึ่งชุดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีธูปหนึ่งชุดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีเซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเซรั่มนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีตัวนี้ใช้แล้วนะคะใครที่หน้าเป็นสิวหน้าดำหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่อิ่มฟูไม่นุ่มไม่ชุ่มชื้นนะคะหน้าแห้งนะคะคนที่ผิวหน้าแห้งผิวผสมผิวไม่อิ่มฟูมีริ้วรอยมีสิวนะคะแนะนำให้ใช้เซรั่มตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี ลูกค้าบอกว่าไลน์เรามันขึ้นว่า no name เหรอ ทำไมหนูดูมันก็ขึ้นว่าแม่น้ำหนึ่งอะ ใช่ปะ เนี่ยของหนูขึ้นแม่น้ำหนึ่ง แป้งมีไหมแป้งมีไหม หนึ่งไปกราบปู่อือลือมาบอกเลยปังมากเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะหนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอ้ยไม่ใช่พิธีพิธีแผ่นสวดพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะมีใช่ปะ แป้งใครอยากได้แป้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะแป้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ แป้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ เป็นมานานแล้วค่ะโนเนมจริงเหรอ ขอบคุณมากๆนะคะ ทำไมมันขึ้นโนเนมอ่ะของหนึ่งดูมันไม่ขึ้นโนเนมอ่ะ ทำไมของแม่แม่มันขึ้นโนเนม บางคนใช่ไหม บางคนขึ้นโนเนม เกิดอะไรขึ้น เออหนึ่งไม่ได้เอาลงค่ะยอดกฐิน ยอดกฐินหนึ่งไม่ได้เอาลงลิปสติกของยังไม่มาเลยนะคะ รบกวนคุณสิรินยาหนูโตอะไรเนี่ยนะคะไปไปกวนส้นตีนไกลๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทำบุญกรวดน้ำไปให้ค่ะ เอ่อได้ของปกติแน่นอนค่ะทุกคนค่ะได้ของปกติแน่นอนถึงมันจะขึ้นโนเนมก็ก็ได้ของปกติแน่นอนหนึ่ง confirm นะคะเพราะว่าแอดมินตอบทุกคนแน่นอนค่ะหลังจากหนึ่งไลฟ์สดเสร็จแอดมินตอบแน่นอนกำไลอนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะกำไลอนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ลิฟยังไม่มาเลยค่ะลิฟยังไม่มาเลยค่ะ ถ้าเป็นโนเนมทักได้นะคะลูกค้าของเออมันบางคนจะขึ้นโนเนมบางคนจะขึ้นแม่น้ำหนึ่งนะคะแต่เลขบัญชีจะเป็นบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดนะคะเป็นบัญชีเดียวนะบางคนขึ้นแม่หนึ่งปกติบางคนขึ้นโนเนมไม่เป็นไรนะคะมันน่าจะไลน์มันน่าจะ bug อยู่นะคะ ไลน์มันน่าจะ bug อยู่ ตอบและใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะลูกค้าค่ะ ขอบคุณนะคะแม่อุไรวันนะคะขอบคุณนะคะ เออ จุดค่ะงวดนี้จุดธูปปู่ค่ะ จิ้มที่ตัวสีฟ้า ของเราขึ้นปกติ เออของหนึ่งก็ขึ้นแม่น้ำหนึ่ง ลูกค้าขาถ้าไลน์ขึ้นชื่อโนเนมแต่ลูกค้าโอนบัญชีถูก ลูกค้าก็ได้อยู่ดีค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดเลยค่ะ
แต่มันก็ขึ้นชื่อนะ อืม เขาก็ขึ้น
มันเป็นบางคนไง
เคยเห็นว่า
<laughs> ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีอันหนึ่งจะให้แคปเลขปู่เลขธูปปู่แล้วค่ะ จะให้แคปเลขธูปปู่แล้วค่ะเดี๋ยวแคปทีละเพจนะเอาเพจหลักก่อนนะคะ แคปนะคะแคปนะคะ แคปนะคะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบไม่มีไม่ส่งค่ะเรารับของที่บ้านได้เลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะแคปนะคะนับหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบนะคะ เรียบร้อย วันนี้ปล่อยรัฐบาลไทยค่ะ วันนี้ปล่อยรัฐบาลไทยธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ฮานอยเน้นรอบปกติและ วี ไอ พี ค่ะลูกค้าเน้นวิ่งรูดนะคะลูกค้ารูดตัวละสิบบาทลงทุนสามร้อยแปดสิบได้กำไรห้าร้อยเจ็ดสิบบาท คุ้มปัง ลูกค้าลงทุน เอ่อ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่าจะจุดเมื่อไหร่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณดีดี้ขอบคุณนะคะ เซรั่มใช้ดีมากขอบคุณค่ะ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง